โอเคโอเคพักก่อน บ่มีคนมา มื้ออื่นนึงมั้ง
แม่นเขาเล่นได้ทาง
เอามื้ออื่นนะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว มันพักก่อน
แม่น
พร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ การดื่ม ลิ้น
สวัสดีค่ะ กำลังสิไป ส่งกาแฟ จกเอากาแฟทุลักทุเล
แก้ม
นุ่มผอมแล้วหน้าเรียวเลยขอบคุณค่ะขอบคุณเดี๋ยว กล้องจะไกลหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ดูมัน
เวลาถ้าสมมติว่า
เก็บของอุฟ้าอย่าไปเล่นลูกโอ้หอมก๋วยเตี๋ยวยูกิไหม เดี๋ยวเรา นี่จะมา ไลฟ์อยู่ตรงนี้ อันนี้ลงกัน ได้อยู่ได้อยู่ อย่า ไม่ไงหลังนี่ละนี่ นะคะ เอาลงก่อน เอา
ก็ดีครับ
นี่ กาแฟอร่อยจ้าขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปชงน้องมีเดี๋ยวแม่ไปชงกาแฟก่อนแป๊บหนึ่ง น้องไปชงเดี๋ยวแม่จ๋าไปชงกาแฟแป๊บหนึ่ง
ก็น่าจะใกล้กับคอนเสิร์ต Escola Presented Red Giant Concert Theater แล้วด้วยวันที่ 3 4 ก็ฝากติดตามซีรีส์
ขอสักซอง ไปโน่นเลยดีกว่า
เป็นคนซีรีส์ที่
นี่ค่ะ
ฝากเรื่องเมื่อวันฟ้าก็
นี่เราจะชง
on air ทุกวันจันทร์อังคารช่อง 3นะครับแล้วก็มี The Tutor ที่วัน
ลักทะเลป่ะ ถึงคอนโดดึกไหม อย่าว่าถึงคอนโดดึกบ่ดึกหอดเช้า10 โมง จอดนอนอยู่
มีนเพิ่งมาแต่เจ๊
จอดนอนอยู่ไอ้โคราชอะ
มึงพูดทำไมเป็นไงบ้าง
จอดนอนอยู่โคราชนี่นะคะเมื่อเช้านี้กินไปแล้ว1 ซองที่อยู่บนรถอะ ตอนนี้กำลังจะ เริ่มอีก1 ซอง ทำงานบ้านเสร็จเกือบหมดแล้วแต่ว่าผ้ายังซักไม่หมด พอดีลูกสาวตื่นขึ้นมา มี ปุ่ม ก็ชัดเจนแล้วล่ะ
จะมีหล่อขึ้นสักคนไม่มีแค่พี่อย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยพี่ไปทำอะไรมาครับเนี่ยหล่อขึ้นขนาดนี้ กูเอ็นดูไทยมาตามตึงไอ้เหี้ย เดี๋ยวกลับมาพูดเรื่องนี้ก่อนที่เบียร์เนี่ยเขาแซวเจฟนะครับ
อ่านอะไรเนี่ย อ๋อเนี่ย
เล่นเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้แซวถามไงว่าครั้งที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
เราก็เชื่อไหมว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็เล่นดีงานวิจัยเขาบอกว่าคนที่กระเจียวใหญ่ เสียงจะเล็ก
ก็เล่นดีครับพี่เบียร์ เสียงสูงอยู่เลยเสียงสูงเนี่ย เสียงเล็กคนละรายการคนละรายการเล่นครั้งที่แล้ว
ได้ไหม
ยังเล่น ที่มาเล่นตอนนั้นหญิงฟ้ามาเรียกว่าเริ่ม
ได้แล้ว
เรียนรู้ดีกว่า
โอเค
รักษาภาพดีมากนะถ้าพูดหลังรายการด่าเลย เดี๋ยววันนี้รอดูพัฒนา
ซองเดียวนะคะเมื่อเช้านี้ไปแล้ว1 ซอง
ของมีนเป็นไงบ้างนะฮะก็ไปไวเหมือนกัน
แม่หมอนเป็นยังไงบ้างดีขึ้นแล้วค่ะดีแต่ว่ายังมีไออยู่ไม่ไข้แล้ว วันนี้เป็นวันที่3ประมาณวันที่5ถึงจะตรวจไม่ขึ้น
ก็ยังไป
อาการดีขึ้นเยอะ แต่ว่า นางยัง ไอเยอะอยู่ ไปอยู่ตรงนู้นได้กักตัวอยู่
ทำอะไรอยู่นะ
กาแฟซองแรกปริมาณเยอะจ้าปกติแม่จะชงทีละ2 ซองแต่ว่ากาแฟรัก1 ซองโอเคเลยได้ค่ะถ้าไม่ต้องการควบคุมมาก ไม่ต้องการ ลงเยอะก็ ซองเดียวก็ได้ค่ะแค่แบบดูแล สวัสดีค่ะ ตื่นแล้วเขากินก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาก็จะกินยาแล้วก็
เดมินะครับกำลังจะเฉิดฉาย
ไปอาบน้ำ อย่าลืมทาคาลาไมด์เด้อยาแก้คันด้วยได้ คือเราโทรไปให้พี่หมอนมาไอพี่ บอลมาอยู่ด้วยเพราะว่า บอลอยู่ค่ายรวมกับคนอื่น
เชิญครับ
ขอบคุณผ่านรายการ
แต่บอลบอกว่าเขาไม่กลับ
ข้าวผัดหนึ่งกล่องที่พี่เวง
สวัสดีค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้นี้นะครับอวยพรแบบให้พี่เวงแบบสั้นๆแล้วกันครับพี่นะครับขอให้พี่เวงจงมีอายุ
รอบบ่ายรอบหนึ่ง
ชื่นจิตวันน้าของโส
ก็ไม่หิวนะ ไม่หิวเขาหิวน้ำ
ภาระล้นก้าวหน้าสถาพร
กินกาแฟแล้วก็
ภาระล้นภาระ
เอาคือ
อยู่ขอให้มันไปกัน
อย่างที่เฮียแบบ
สวัสดิ์พัฒมงคลสมบูรณ์ผลลาภยศสรรเสริญเงินทองไหลมาเทมาดังน้ำพระคงคา คิดอยากที่งานสิ่งใดตรงความมุ่งมั่นปรารถนา
สวัสดีค่ะ
ปลอดภัยค้าขายร่ำรวยหลับไม่ได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเงินแขวนขายได้เงินล้านเดินทางกลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตราบชั่วกาลและนาน
หนูกินเช้า2บ่าย1ว้าว เป็นยังไงมั่ง อัน รูปร่างเขาเป็นยังไงเนี่ย
ชื่องานว่าแคคตัสไทยแลนด์เป็นการจัดประกวด
เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ
เป็นปีที่4มีการประกวดเงินรางวัล100,000คุณสนใจไหม
เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกัน ตรงนี้ให้เขาอยู่
ไตรภพเรวเพชร ไตรเพชรเรวพุทธ ไตรภพเรวพาสไตรภพเรวพัฒน์
พ่อหาเลย พ่อหายัง
ก็สิล่าง
ขอบคุณมาก
เครื่อง
ขอบคุณมากที่เชิญมาเพราะ
เออเนี่ยมันต้องเอาไฟมาใส่นี่น้องยุ้ยนี่กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ค่ะ
สุกี้คนมาแบบ
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ ปกติไม่ดื่มกาแฟแต่อันนี้ทานได้3 ซองค่ะมัน คาเฟอีนไม่เยอะค่ะไม่ อันตรายค่ะกินได้กินได้ มานั่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยว เปิดเอาแสงก็ได้ นี่ ไม่มีที่วางไง เดี๋ยวมานั่งตรงนี้ดีกว่า มองได้กับบักคักเนาะพี่น้อง นี่ เออสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่
ได้
ฝากอีกนิดนึงครับ อะไรคะ 27 มีนาถึง 7 เมษ
ใช่ค่ะ หยกไม่สามารถมาได้ ก็มึงก็ต้องหาแทนเพราะ พี่บอลก็ไปกับทีมอยู่แล้วก็ ให้ทำงานพิเศษไปจะได้มี งานพิเศษทำด้วย แต่ไม่ได้ทำหน้าที่ไลฟ์สดนะคะแค่รับหน้าที่แบบ แอดมินไม่ใช่ตอบไอ้นี่ค่ะ เป็น แอดมินธรรมดาที่ ไว้ อ๋อน้องมีสงสัยว่าแม่ทำอะไร ไม่ต้องสงสัย เราไปวางตรงนู้นสองซองดีกว่า โอ้ โห ลดไหม ทุลักทุเลค่ะแก เดี๋ยว จะมีสอง เห็นไหมมองเห็นไหมคะ เห็นอยู่แต่มันอยู่ไกลอ่ะ เห็นอยู่ เห็นแต่แบบเห็นอยู่ไกลใช่ไหม <laughs> ได้ เห็นอยู่นะคะมุมนั้นอันนี้เอา ได้ เห็นอยู่นะคะมุมนั้นอันนี้เอาไว้ซองหนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ ได้ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะใครสนใจก็ นี่ โอเค20 กว่าแล้วค่ะ ลงมา20กว่าแล้ว20 จุดเท่าไหร่อะเมื่อเช้าช่าง สวัสดีนะคะ มันไม่ค่อยหิวนะถ้ากินอย่างนี้แล้วมันก็คุมหิวได้ครั้งละ5 ชั่วโมงอะ นี่ ปกติแล้วแม่อุ้มอะเช้า2 ซองเลยแล้วก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นคือมันก็ทั้งวันไม่ค่อยหิว เมื่อเช้า ไปซองหนึ่งเพราะว่าเราหาน้ำร้อนได้แค่แบบ แก้วเล็ก ไม่ใช่เราชงเองอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะแล้วก็หายไปเยอะกันเนี่ยกลับมาใส่ขาสั้นขาสั้นกลับมาใส่กางเกงแบบ ที่เคยใส่ได้ฟิวตัวเองยูมิอย่าวิ่ง เอาอะไรมากินอ่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดของกาแฟอยู่ เพราะเรากินตอนบ่ายจริงๆ เรากินตอนนี้แล้ว เราก็จะ ไม่หิว จะกินได้น้อย โอ้โหมีแห้งคอ โล่งคอมันดื่มร้อนๆอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะ น้องเบลจังไดน้องอุ้มแหม่ <laughs> สั่งแล้วค่ะขอบคุณนะคะใครสนใจกดตะกร้าได้เลยค่ะปักหมุดไว้แล้วก็มีนะคะ ตะกร้ามีแบบ ตั้งแต่1 ซอง 1 ห่อ200 2 ห่อ 2 ห่อที่ตั้งอยู่แบบนั้นนะ500เงี้ย3 ห่อ เอ้ย2 ห่อ300 3 ห่อ500 3 ห่อแบบนี้500 4 ห่อ600 บาท10 ห่อแบบสายตุนก็คือ 1,500 บาทนะคะกดตะกร้าได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ไม่ใช่แค่ รูปร่างเราดีขึ้นนะ ผิวก็ดีขึ้น สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ เพราะว่าเวลาเราลดมาแล้วอ่ะ มันปกติแล้วเนี่ยตรงนี้แถวๆนี้มันจะมีเซลลูไลท์มีอะไรเงี้ยมันไม่มีแหละ มันแบบเปลือกส้มอ่ะผิวเปลือกส้มอ่ะ ถือว่าโอเคเลย หน้าเนี่ยเราก็ยังแบบ ยังแบบโอเคอยู่ ขอบคุณค่ะสำหรับการเข้าจอเข้าใจขอบคุณของขวัญด้วยนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ จิ้มตะกร้าได้เลยค่ะจิ้มได้เลยจิ้มได้เลยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณออเดอร์นะคะขอบคุณตะกร้าน่ารักน่ารัก นะคะแม่อุ้มเอาตะกร้าลงไว้ปักหมุดไว้แล้วนะคะขอบคุณนะคะ เช้าก็มาบ่ายก็มานี่เช้าก็ดื่ม บ่ายก็ดื่มเพราะอะไรเพื่อสุขภาพเราค่ะ มาถึงห้องประมาณ10 โมงนี่แหละ เสียงกันยังบ่มาอยู่ค่ะ ยุกิสั่งยังลูก แหนมเนืองอ่ะ หอมไหมเอามาฉีดเบิ่งในหอมป่ะ เพิ่งกินเสร็จค่ะสั่งใน บ้านฟ้าจะสั่งในนี้ไม่เป็นเคยสั่งในบ้านฟ้าโอเคได้สั่งที่ไหนก็ได้ได้หมดนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะพี่ปุ้ยสวัสดีนะคะ จะเอาช่องตัวเองได้ไหมล่ะเอามานั่งตรงนี้เลยก็ได้ featuring เลยของใครจะได้
บ่
แต่ PK กันนะ สวัสดีนะคะ ลูกสาวเพิ่งตื่นกินยาเพิ่งกินยานั่นแหละคุณหมอให้มา ก็จะง่วงง่วง สวัสดีแม่กุ้งนะคะ ขอบคุณนะคะพี่หนึ่งหรือไทยขอบคุณนะคะขอบคุณของขวัญ สวัสดีแม่จันทาค่ะ นี่ขั้น user ตรงกันกับบ้านไป ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกดยืนยันตะกร้าให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ ตะกร้าน่ารักน่ารักของเรา แต่ว่าตะกร้า
เอามาใส่เลย
พ่อตะกร้า10ห่อหาไปเลย
ฮะ
ตะกร้า10ห่อหาไม่เจออยู่ไหมมันอยู่ในช็อป
เอาต้องหาเอาว่างก่อน
อ๋อมันอยู่
ใส่
ในช็อปอุ้มรักอ่ะ
ในเคสก่อน
สวัสดีนะคะ ใครที่ อยากมี รูปร่างที่เปลี่ยนไปแบบแม่อุ้มนะคะ20 กว่ากิโลแล้ว4 เดือน11 มกราคม 11 กุมภาพันธ์ 11 มีนา 11 เมษา 11 พฤษภา มื้อนี้วันที่อะไร4 เดือนกว่าละ4 เดือนกว่า20 กว่าโลอะพ่อ ถือว่าไม่ธรรมดานะสำหรับคนที่ฮะ
ปล่อยว่าแล้ว
แล้ว ไม่ได้พูดคำว่า
เพิ่นรู้อยู่เพิ่นรู้
นั่นแหละ
เพิ่นรู้แล้วบ่ต้อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดี ผู้ใดเนี่ย แม่ละไม สวยขึ้นมากๆเลยลูกขอบคุณค่ะคิดถึงนะคะ แม่จันท่าแม่อยู่ใส่อยู่ชัยภูมิคือเก่าบ่ะ สวัสดีนะคะพี่สาวอุดร สวัสดี พี่อะไรนะ โมฮินิอย่างนะโมนิบ่ค่ะ สวัสดีนะคะ แม่บ้านพี่อยู่นะออกมานี่มาเร็วเร็วเร็วมาคุยกันก่อนเร็ว ชื่อเล่นหนูชื่อฟ้านะคะแม่โอเคค่ะน้องฟ้า อ๋อแหม่มจ้า โอเคค่ะอาจารย์แหม่ม ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ สวัสดีนะคะพี่กิติสวัสดีนะคะพี่เฟิร์น สวัสดีนะคะแม่อุ้มอาจจะอ่านตาม user นะคะ สวัสดีพี่บานใจสวัสดีแม่แอลค่ะ สวัสดีนะคะ เป็นยังเจ้าคือหอบแต่ซ่องกาแฟแต่ดิเขาต้องหอบ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแม่ สอน ใช่ไหมใช่ไหมเกสอนไหมเนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเคาะจอเข้าใจให้หน่อยค่ะขอบคุณนะคะน้องฟ้าขอบคุณนะคะ คุม มันเยี่ยมมากมันสุดยอดจริงๆเรื่องคุม เราอิ่มนานอะอิ่มได้5 ชั่วโมงเลยเนี่ย แล้วก็แบบ ตื่นขึ้นมาก็หน้าตาสดใสแบบเข้าห้องน้ำแบบ ขับถ่ายใครที่ไม่ปกติจะปกติ ใครที่ปกติอยู่แล้วก็จะมีแบบ เยอะขึ้นมาอีกนิดหน่อยแต่ว่าก็โล่งดีอะค่ะโล่งคือโล่งเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ปวดบิดนะคะไม่กระปิดกระปอยด้วยนะคะ ตั้งข้างหลังเรียงแถวหมอนมันอยู่ในลังอะค่ะเดี๋ยวนะ นี่ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยว ไปละไปเอาไปเรียงตรงนั้นเหรอคะมันไกลไหมล่ะ สั่งเมื่อวานนี้วันนี้ได้รับแล้วค่ะแม่ขอบคุณนะคะ หนู3 ซองต่อวันเดี๋ยวก่อนนอนจะกินผลไม้ค่ะไม่หิวค่ะเลิศยังไงก็ รีวิวรูปร่างมาให้ดูหน่อยนะคะลงบ้านฟ้าก็ได้ ส่งส่วนตัวก็ได้นะคะถ้าแบบไม่อยากรีวิวในบ้านฟ้าเราสวัสดีแม่สุพินนะคะสวัสดีแม่ศิริลักษณ์ค่ะสวัสดีพี่ศิริลักษณ์ก็ได้ไม่รู้ว่า รุ่นพี่รุ่นน้องหรือรุ่นแม่นะคะขออนุญาตสวัสดีแม่อรพินนะคะ สวัสดีแม่เข็มพรนะคะแม่สอน นี่แม่สอนโปรไฟล์เดิมนะคะสวัสดีคนเมืองศรีค่ะ คุณทิพย์ คุณเหมียวจริงกันหนูยังไม่กินข้าวเลยกินแต่ทุเรียนฮ่าไม่เป็นไรเราไม่ต้องกลัวไม่กินข้าวกินแต่ทุเรียนแต่ว่ามันก็ จะ คลีนออกอยู่ดีค่ะ ไม่มีปัญหา สวัสดีนะคะสวัสดีครูอัญญานีนะคะสวัสดี แนนนี่นะคะ คิดหมด2 ห่อลดไป5ป๊าด แม่กุ้งแสดงว่าแม่กุ้งระบบเผาผลาญดีมาก
ของเรารถ
ฮะ แสดงว่า แม่กุ้งระบบเผาผลาญแม่กุ้งดีมาก หนูกินไปหมด1 ห่อ หายไป2โอเค น้องจันที่มาเลิศที่สุดอันนี้ยังถือว่าเร็วกว่าแม่อุ้มนะ แม่อุ้มประมาณ5ถึงจะเห็นผลนะ เนี่ยเห็นผลแบบชัดเจนตอนแรกเราก็ไม่รู้นะเราไม่ได้แบบ มางมสั่งอยู่สุมือสินะก็เลยแบบลงไปหาแตกต่างมาแค่3เองนะ3 โลอะไรเงี้ย จากนั้นมาก็คือเรื่อยๆเรื่อยๆมา พอมันเอาข้างในเราสะอาดเสร็จแล้วอะ มันจะเริ่มละ อย่างรวดเร็วเลยอันนี้รู้สึกมันจะเร็วขึ้นในเดือนที่2เดือนแรกจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันจะแค่นี้เองเหรออะไรเงี้ย หลานกำนันเหรอสวัสดีนะคะจริงค่ะเริ่มกิน26 เดือนที่แล้วเองเลิศต่อไปแม่ๆน้องอยู่จะมีแต่คนรูปร่างสวยๆหุ่นสวยผิวสวยหน้าใส เรื่องหน้าใสก็มีนะคะเดี๋ยวผมจะเรียกตะกร้ามาให้ดูแต่ตอนนี้ขออนุญาตคุยเรื่องนี้ก่อน ใครที่เคย ไอซื้อผ่านบ้านฟ้า เราจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของแบรนด์อุ้มรักมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันแต่ตอนนี้ ใครที่อยากได้ อุ้มรักคาปูชิโน่นะคะเอาแบบ ยกเอาคาเฟ่มาไว้ในบ้านคุณหอมหอมละมุนละมุนหอมแบบ กาแฟอาราบิก้าคั่วแบบ อาราบิก้าอาจจะเล่าให้ฟังเรื่องกาแฟ วันนั้นไปศึกษามาแล้วเข้าไปที่โรงงานผลิตกาแฟมา ผู้ใดได้เบิ่งเนี่ย ไอ้คลิปพี่บอลอาจจะไม่ชัดเจน กาแฟเนี่ย ทุกคนไม่รู้ใช่ไหมบางคนก็จะรู้แหละแม่อุ้มก็เปิดประสบการณ์เองเพิ่งรู้ว่ากาแฟมีรสเปรี้ยว มีรสเปรี้ยว เราไปดอยช้างเพื่อเราจะไปดูแหล่งผลิตอาราบิก้าที่ใหญ่ กินข้าวซะ โอ้เลิศปรบมือให้เลยค่ะปรบมือ ไปดูแหล่งผลิตกาแฟ แล้วก็พาลูกไปเที่ยวด้วยแล้วก็ได้งานเราด้วย ไปดูปุ๊บเขาผู้เชี่ยวชาญเขาก็แนะนำเราว่า เนี่ยกาแฟมันจะมีรสเปรี้ยว อันเนี้ยเอาไว้ดริปกาแฟสดอ่ะ พ่อเห็นไหมกาแฟดริปอ่ะ
ถือว่า
เอามาเอาตัวอย่างมาให้ดูแต่ว่าไม่เอาแบรนด์เขาใช่ไหมเอาซองดริปอ่ะ แต่สาธิตซองดริปให้ดู
เบิ่ง
มันจะมีซองเล็กๆอยู่ในนั้นน่ะ เขาเรียกดริปที่จุ่มจุ่มจุ่ม
นั่นล่ะขอบคุณมากไว้ใส่เบิ่ง
ผุ่นผุ่นอยู่ผุ่นก็เห็นอยู่อย่างนั้นอยู่น้ำห้อนนั่นแหละ แล้วมันจะมีรสเปรี้ยวอันนี้เขาเอาไว้ทานสดๆคือเราเอาน้ำร้อนมาแล้วเขาเอามาจุ่มแล้วก็ดริปดริปดริปเขาเรียก กาแฟดริปนะคะคือมันจะได้ความสด แต่ว่าเขาเรียกว่ามันจะมีรสเปรี้ยวเหมือน ให้ความ วันนั้นชิมเหมือนเบอร์รี่ไหมเหมือนน้ำเบอร์รี่ไหมพ่อว่า เหมือนรสชาติของกาแฟผสมน้ำผลไม้ใช่ไหม ที่เขาเทใส่แก้วมาให้พ่อกินนะ รู้สึกว่า มีรสเปรี้ยวมันปะ เหมือนดื่มน้ำเบอร์รี่อะ แล้วก็เลยงงว่าเอ๊ะ รสชาติจริงๆของเขาคืออะไร ก็คือเนี่ยมันเปรี้ยว คือคุณกินสดคือมา drip มาชงสดอย่างเงี้ยนี่คือมันเปรี้ยวแต่ในเมื่อเราเอาไปคั่ว นี่ อันนี้แบบ medium ด้วยเนี่ย กลางๆกลางๆจะไปเข้มนิดหนึ่งมันจะมีแบบ feel เอสเปรสโซ่ที่มันเข้มๆอ่ะ กาแฟอาราบิก้าตัวเนี้ย ถ้าเรามาทำเป็นคาปูชิโน่อะ เราก็จะคั่วให้จากกลางไปหาเข้มเพราะอะไรธรรมชาติของ กาแฟสด พอคั่วเสร็จ เวลาเราเอาไปสมมุติเราชงเป็นกาแฟดำอะไม่มีปัญหารสชาติกาแฟกลิ่นของกาแฟมันจะมาเต็มๆเนี่ย แต่พอในเมื่อ กาแฟ ที่เราคั่วเสร็จแล้วไปเป็นส่วนผสมเมื่อคุณจะทำเป็น 3 in 1 ไปเจอกับ รสชาติของครีม ของนมหรือของอะไรสักอย่าง ที่เราผสมในเนี้ยให้มันเป็นแบบ 3 in 1 อะอย่างเงี้ย ยิ่งรสชาติคาปูชิโน่อย่างเงี้ย มันจะมีแต่ของเราอ่ะเราใช้ไฟเบอร์จากพืชเราใช้กากใยพืชอ่ะมาทำเป็นครีมเทียม มาใช้แทน ครีมไขมันจากสัตว์ ปกติแล้วถ้ากาแฟถ้าคั่วสมมติ medium จะมาทำเป็นคาปูชิโน่ เราจะไม่ได้รสชาติของกาแฟสักเท่าไหร่เพราะอะไรรู้ไหม เพราะ เมื่อกาแฟไปเจอนมหรือไขมันสัตว์ไปเจอพวกครีมพวกนมพวกอะไรที่มันเป็นแบบ ไขมันสัตว์ เขาจะ soft ลงไปรสชาติกาแฟจะหายไป หายไปเยอะเลยค่ะนี่จากการไปชิมเองตามด้วยประสบการณ์วันนั้นคือชิมเอง รู้เราทีนี้เราก็รู้เลยว่า คาปูชิโน่ของเราเนี่ย อาราบิก้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศอ่ะ อันนั้นเขาคั่วแบบมาตรฐานของเขามาแล้วนะ คำว่า medium ของเขา เข้มกว่าของไทยทีนี้ คำว่า medium ของเขาพ่อรู้ว่า medium ของเขาเข้มกว่าของเขา เพราะในเมื่อเขาทำมาเพื่อไปเจอกับนมกับครีม พอมันไปชนกัน รสชาติกาแฟมันยังออกมาอยู่ เขาดึงตรงนี้เอาไว้ ดึงเสน่ห์ของกาแฟเอาไว้ให้มันมีกลิ่นรสที่มันเต็มที่แต่อยู่ของบ้านเรารสชาติจะอ่อนกว่านั้น ฉะนั้นจำเป็นก็คือจะต้อง คั่วให้ได้ ปริมาณที่ต้องการคั่วให้ได้เขาเรียกอะไรนะ ที่เราต้องการอะ จะ medium ก็ไม่ medium ก็จะไปแบบ feel เอสเปรสโซ่เลยก็ไม่ใช่คือให้มันอยู่ระหว่าง medium กับ ความเกรียมอะประมาณนั้นอะมันจะมีแบบคั่วแบบ มันอยู่ที่ไฟด้วยอันนี้ก็เพิ่งรู้ว่ามันอยู่ที่ เขาเรียกอะไรอะ อุณหภูมิในการคั่ว รู้หลายอย่างที่ต้องควบคุม เราก็เลยรู้ว่าถ้าเราจะควบคุมให้มัน เนี่ย ให้มันเข้มขึ้นอีกนิดนึง แต่ว่ายังเอารสชาติอร่อยแบบเนี้ยจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมลองให้เขา คิดสูตรทำอยู่นะคะ หรือว่าเราจะทำ สีดำไปเลย เอสเปรสโซ่สีดำไปเลย แต่ใช้อาราบิก้าของไทยเรา แต่ว่าก็ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ ตอนนี้ เอานี้ไปชิมก่อน ความอร่อยเพิ่งจะเปิดเผยออกมาเมื่อวันที่ 23 เมษายนนี้เอง แต่เราไปดูแหล่งวัตถุดิบเฉยๆเราไปดูกันเราขายกาแฟเราต้องเข้าใจแบบถ่องแท้ว่ากาแฟไปยังไงเมื่ออธิบายอาจจะตะกูตะกางนะคะแต่ว่าไปดูแล้วเมื่อเข้าใจว่า เนี่ยถ้าคั่วปริมาณเท่านี้ เอามาเจอนมแต่ตรงนั้นของเขาอ่ะมันมีแค่ไขมันจากสัตว์